รีวิวที่พักใจกลางปูซาน LENITH HOTEL Seo-myeon Station เข้าห้องมาขวามือเป็นห้องอาบน้ำเจอ rain shower ก่อนเลย ประตูที่ปิดอยู่ข้างๆกันเป็น toilet type นี้คือห้อง deluxe twin ค่ะ 1 เตียงใหญ่ 1 เตียงเดี่ยว พักได้สูงสุด 3 คนแต่พลอยรู้สึกว่า layout มันแปลกๆนิดนึงอ่างล้างหน้าอยู่ด้านนอกไม่เท่าไหร่แต่ rain shower ที่ว่าใช้แล้วเปียกเลยเนี่ยเราจะไม่มีที่ใส่เสื้อผ้าเอาก็เลยยืนอาบในอ่างซึ่งเขามีฝักบัวมันดันติดกับราวแขวนผ้าเช็ดตัวน้ำก็สาดออกไม่อยู่สุดท้ายเปียกอยู่ดี รู้สึกว่าห้องไม่ได้เล็กมากนะคะ ตรงปกอยู่ดันโต๊ะเข้าไปชิดผนังก็กางกระเป๋า3ใบได้โอเคเลย
ทีวีจอใหญ่มากแต่ว่าไม่ได้เปิดดูตู้เย็นเล็กนี่เขาไม่ได้แช่น้ำไว้ให้นะ ต้องลงไปเอาล็อบบี้ไฟในห้องทั้งหมดจะเปิดปิดด้วยปุ่ม touch screen เดียวอันนี้
มีเครื่องทำความสะอาดผ้าให้ด้วยเป็น Air Dresser ซึ่งเราก็ใช้ Translate แล้วก็กดแบบซักด่วน
เหมือนซักแห้งอะผ้าออกมาไม่ได้หอมแบบสดชื่น แต่ก็ไม่ได้มีกลิ่นควันกลิ่นอะไรโอ้ดีอยู่
Amenity พื้นฐานทั้งหมดครบนะคะ ยาสีฟัน สบู่ แปรงหวีที่โกนหนวด แต่ที่พิเศษคือมีโลชั่น มีโฟม cleansing มีสกินแคร์ให้ นี่คือรูปในเว็บตอนจองเขามีแอร์ แต่พอเราไปช่วงอากาศเย็นๆเขาไม่มีรีโมทแอร์ให้เขาเจอช็อกนิดนึงนอนนอกผ้าห่ม เอาจริงๆ ตอนกลางคืนมันก็แอบร้อนน่ะส่วนกลางห้องอาหารรามยอนแบบฉ่ำๆ น้ำร้อน น้ำเย็น ขนมปังที่เขาเตรียมไว้ให้ทานได้หมด คอนเฟกนมสด น้ำผลไม้ ถือว่าเป็นส่วนกลางที่สะอาดมากๆเลยค่ะ อันนี้พลอยเอาขนมปังจากร้านเมื่อวานมาอุ่นเตาติ้งกินเป็นมื้อเช้าล็อบบี้ก็มีเท่านี้เลยค่ะ ตู้น้ำดื่มที่หยิบได้ตลอด ด้านหน้าโรงแรมเป็นแบบนี้เพื่อนๆว่าคุ้มไหมส่วนตัวพลอยว่าโอเคเลยนะ